สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้ก็พบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของเพชรยนต์นะคะ วันนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ เอาใจแฟนๆ สาวก Honda นั่นเองนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Civic นะคะ รุ่น FD นะคะ 1.8S นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี 2008 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถยอดฮิตสำหรับวัยรุ่นยุคนี้มากๆเลยนะคะและสำหรับรถคันนี้นะคะ Honda Civic FD 1.8S ปี 2008 คันนี้นะคะ ราคาขายนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า นุ่นบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทนะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้อย่างแน่นอนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนุ่นจะพาดูรอบๆตัวรถและภายในตัวรถกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะสำหรับกระจังด้านหน้าของ Honda Civic FD คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มี Honda อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะสำหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะออกเป็นสีเทานะคะ สีบอลเงินนั่นเอง สีนี้นะคะจะดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รถของเราไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ มาในส่วนของชุดโคมไฟของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะคะ เดินทางไกลๆนะคะ หรือว่าไปในที่มืดนี่นะคะ นุ่นบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงสบายใจได้เลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นแบรนด์ Honda นะคะ เป็นแบรนด์ค่อนข้างแข็งนะคะ รถเขานี่นุ่นบอกเลยว่า องค์ประกอบโครงสร้างเขาแข็งแรงและทนทานมากๆนะคะสำหรับรถอายุ 10 ปีก็ยังเป็นที่ยอดฮิตในสมัยนี้ในหมู่วัยรุ่นนะคะ ด้วยกับราคาที่ไม่แพงและสมรรถนะเขานี่ยังใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ ถัดมาในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่า มาให้คุณลูกค้าได้ชมล้อกันบ้างสำหรับรุ่นนี้เนาะ ในส่วนของล้อนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาจากศูนย์แท้ Honda ด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 15 นิ้วนะคะ และยางได้ยางปี 2017 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ และที่สำคัญได้ยางมิชลินนะคะ บอกเลยว่ายางของมิชลินนี่นุ่นบอกเลยว่ารับประกันเรื่องยางมากๆเลยค่อนข้างดีเลยนะคะ มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะก็จะติดมาที่ไฟเลี้ยวที่ด้านข้างของลำตัวรถทั้งสองข้างนะคะ กระจกนะคะสำหรับในส่วนของฝาครอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกระจกนะคะก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะคะ มาในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ รุ่นนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ ทั้งคิ้วกันสาดและฟิล์มได้คันนี้ไปนุ่นบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากเลย พร้อมออกสู่ท้องถนน และได้อยู่ในมือของคุณลูกค้าอย่างแน่นอนเนาะและในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้ง 4 บานเลยนะคะ บอกเลยว่าสีเดียวกับตัวรถอย่างแน่นอนไม่ได้มีการทำสีนะคะ คุณลูกค้าเหลี่ยมสันด้านข้างยังอยู่ครบนะคะ โอ้โห ทุกอย่างคงความเดิมขนาดนี้ ใครที่เป็นแฟนๆของ FD นะคะนุ่นบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับคันนี้ และที่สำคัญผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆ ยิ่งในยุคช่วงนี้ยุคเศรษฐกิจโควิดนะคะ ใครที่เงินในกระเป๋านะคะ สั่นคลอนุ่นบอกเลยว่าและกำลังหารถอยากใช้รถส่วนตัว แนะนำเป็นคันนี้เลยผ่อนสบายๆ มากๆเลย มาเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ให้ดูด้านข้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆแพนมาด้านหลังเนาะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะสำหรับ Civic ตัวโฉมเก่า FD คันนี้เนาะไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทนะคะ ก็คือจะเป็นวงกลมนั่นเองนะคะโอ้โห ไฟท้ายใหญ่ขนาดนี้ ระยะเบรกนี่บอกเลยว่าเข้าตาคันหลังแน่นอนนะคะ และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ท้ายนะคะถึง 2 จุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะก็จะมีถาดยางรองมาให้เรียบร้อยนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าได้ใช้นะคะ มีแถมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะและในส่วนของด้านล่างนะคะ นี่เราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ เตรียมให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็เครื่องมือแล้วก็แม่แรงเนาะไว้ให้คุณลูกค้าได้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ และสำหรับด้านหลังนะคะ นี่นุ่นก็จะให้ดูเลยว่าทุกอย่างนะคะ ยังคงความเป็นเดิมๆก็จะมีรอยเม็ดอาร์ตด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะมันมีฝาครอบมาเราก็เลยไม่เห็นน็อตแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจสามารถแกะดูได้เนาะนี่เม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะยังอยู่ครบนะคะแปลว่าด้านหลังนะคะ ไม่ได้มีการชนมาอย่างแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ถัดมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่ง 3 คนนี่นุ่นบอกเลยว่านั่งได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ มีพื้นที่วางเท้าด้านหน้าค่อนข้างเยอะ พื้นที่เหนือศีรษะนี่คนตัวสูงนั่งได้สบายนะ ภายในรถคันนี้นี่บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับรถขนาดกลางแบบนี้เนาะและมีพื้นที่ตรงกลางนะคะ นี่สามารถดึงออกมาได้นะคะ ไว้วางแขนก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นที่วางแก้วก็ได้นะคะ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมาให้เป็นที่เรียบร้อย หรือว่าถ้าเรามีผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้น เราก็พับขึ้นไปก็สามารถนั่งได้อีกเช่นกันนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่แบบผ่อนสบายๆราคาเบาๆนะคะมาเดี๋ยวนุ่นจะมีวิธีการแนะนำนะคะการดูรถยังไงนะคะให้ได้แบบรถที่ดีและราคาถูกนะคะบอกเลยว่าเพชรยนต์ของเรามีอยู่จริงนะคะรถที่ดีและรถราคาถูกนะคะแนะนำไปคันนี้เลย Honda Civic FD นะคะรุ่น 1.8S ปี 2008 คันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะคะเครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆอย่างแน่นอนนะคะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะทุกอย่างยังคงความสมบูรณ์ความเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์ครอยแต้มสีต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคานหน้าก็คานเดิมนะคะคานตรงๆแท้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นน็อตเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันสติกเกอร์ทุกอย่างเม็ดอาร์ตสติกเกอร์มาจากโรงงานโอ้โหนี่บอกเลยว่า คุ้มจริงๆนะคะยิ่งลูกค้าบางคนนะคะแบบ สงสัยเนาะแบบฉันจะได้รถดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนุ่นก็ท้าให้นำช่างเข้ามาด้วยได้เลยนะคะด้วยกับมาตรฐานของบริษัทเรานะคะ รถดีทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะว่ารถของเราไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะสามารถตรวจสอบโดยเล่มทะเบียนได้ทุกเล่มนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะสามารถเข้ามาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1นะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะและสาขาที่2นะคะอยู่ติดถนนนะคะซอยเสรีไทย 95 มีนบุรีกรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ